อืมอันต้นนี้หอมค่ะหอม ไม่มีกลิ่น ไม่ค่อยหอมค่ะนี่เนาะสวยมากค่ะมันแบบเนาะอ่าใบเขาจะขาวเนียนค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะไปเที่ยว Kings Park กันค่ะ ก็มีผู้โดยสารอยู่ด้านหลังกันนะคะ <laughs> ตอนนี้ก็ถึง Kings Park แล้วนะคะ นี่เนาะเดี๋ยวจะพาเข้าไปชมนะคะ ถึงแล้วนะคะ แล้วก็กำลังเข้า Kings Park นะคะ อ่าตอนนี้มันเป็นหน้าดอกไม้เนาะต้องเข้ามาดูดอกไม้กันค่ะ ตรงนี้เนาะ นี่ค่ะ บรรยากาศเนาะ เริ่มจะเห็นแล้วค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูตรงดอกไม้สวยๆนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดคนมาเยอะเลยค่ะ ตอนนี้มาเจอดอกไม้สวยค่ะ นี่เนาะอันนี้จะชื่อเขานะคะ นี่ค่ะ สวยมากเลย เดี๋ยวจะพาดูเนาะสวยแปลกๆดีค่ะ นี่เนาะ สวยมากเลยค่ะ ใครเคยเห็นหรือเปล่าเนาะอันนี้จะเป็นดอกไม้ที่ออสเตรเลียค่ะมันจะเป็นดอกไม้ป่าทั้งนั้นเลยค่ะ นี่เนาะเยอะเลยค่ะ ดอกไม้กำลังออกค่ะ อันนี้ก็สวยไปอีกแบบค่ะนี่เนาะสีแดง เยอะเลยค่ะนู่น ข้างล่างก็จะเป็นวิวที่สวยนะคะนู่นเนาะสาก็พามาดูทุกปีเนาะมันสวยค่ะ ดอกไม้เยอะมากเลย นี่เนาะ อันนี้ก็ดอกสีเหลืองไม่รู้ดอกอะไรค่ะ สวยมากเลยเนาะ อันนี้ชื่อเขาค่ะ สวยมากเลย จะเป็นพุ่มเล็กๆ แต่ว่าสีนี่แบบว่าออกเหลืองสวยมากค่ะนู่นเยอะแยะเลยค่ะ เยอะมาก ทางนู้นก็นู่นค่ะ หน้าดอกไม้มันมีแต่ดอกไม้แปลกๆค่ะ สวยค่ะ อันนี้จะเป็นดอกออกช่อสีขาวค่ะนี่เนาะ มันแปลกดีค่ะ สาก็เพิ่งเคยเห็นเนาะ สวยมากเลยค่ะนี่เนาะ อันนี้ชื่อเขานะคะ เดี๋ยวให้ดูเนาะนี่ค่ะ เขาบอกว่าแรมอะไรแรมเทลหรือเปล่าสาก็ไม่แน่ใจเนาะตกภาษาอังกฤษเหมือนกันค่ะนี่เนาะสวยมากเลย ขาวสวยดีค่ะ นี่เนาะ แบบต้นเขาจะออกแบบ เออ มันก็เหมือนเหมือนหางเนาะ น่าจะใช่ค่ะเหมือนกับหางอ่าแรมก็คือพวกแกะแพะเนาะเหมือนค่ะ สวยมาก อันนี้เนาะ ตรงนี้ก็จะสวยค่ะ เป็นแบบเออดอกเล็กๆอีกเนาะออกม่วงๆค่ะ เป็นช่อเล็กๆสวยมากเลยค่ะ นี่เนาะ สวยมากค่ะ อันนี้ก็สวยอีกแบบค่ะ มันจะเป็น เนาะเป็นช่อเหมือนกันค่ะ ออกขาวๆนวลๆค่ะนู่น เยอะแยะเลยค่ะ สวยมากค่ะ อันนั้นก็เป็นสีชมพูแปลกๆค่ะ แบบเนาะสวยดอกไม้ที่ออสเตรเลียจะเป็นดอกไม้ที่แบบว่า มีเยอะมากเลยนะคะแต่ว่าแต่ละชนิดเนี่ยแบบสวยแปลกๆค่ะ นี่เนาะ บางชนิดสามาอยู่ที่นี่นานก็ไม่ค่อยไม่เคยเห็นเหมือนกันนะคะ แบบมันสวยค่ะ อันนั้นจะเป็นสีชมพูขาวสวยมากค่ะ นู่นเนาะ แต่ที่เห็นเนี่ยมันก็จะเป็นตระกูลยูคาลิปตัสเหมือนที่สาบอกนะ เพราะว่าเราสังเกตดูใบเขานะคะ ใบเขาเนี่ยค่ะ จะคล้ายกันเหมือนกันหมดค่ะกลิ่นก็นี่เนาะเนี่ยค่ะใบยูคาลิปตัสทั้งนั้นเลยค่ะ นี่เนาะ ตรงนู้นก็ใช่ค่ะ สีนั้นก็จะเป็นใบยูคาลิปตัสค่ะ ตรงนู้นเนาะแต่ว่ามันจะเป็นแบบเอ่อ ใบเล็กๆไม่เหมือนกันค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นดอก สวยอีกแบบค่ะ ก็เป็นตระกูลยูคาลิปตัสทั้งนั้นเลยล่ะค่ะนี่เนาะ สังเกตดูใบเขาค่ะนี่ค่ะเนาะ แต่มันมีหลายชนิดเหมือนสาพูดเนี่ยค่ะ ชื่อเขาเนาะค่ะ ออสเตรเลียนี่ยูคาลิปตัสเยอะมากเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นนี่ค่ะ อันนี้จะเป็นดอกสีม่วงเนาะสวยค่ะ สวยค่ะ สวยมากเนี่ยค่ะ เดี๋ยวให้ดูชื่อนะคะ นี่เนาะ ชื่อเขานะคะ ซิลกี้เอ่ออะไรเนี่ยสาก็ตกภาษาอังกฤษเนาะอ่านเอากันค่ะ นี่เนาะสวยมากค่ะ เป็นสีม่วงแบบสวยมากเลยค่ะ นี่ก็น่าจะเป็นตระกูลยูคาลิปตัสเหมือนกันเนาะนี่เนาะ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าใบเขาเนี่ยจะเป็นแบบเหมือนกันเลยค่ะกลิ่น ก็เหมือนกันค่ะตระกูลยูคาลิปตัสมันจะกลิ่นฉุนๆเนาะ สวยมากเลยค่ะ ตรงนี้ก็อีกต้นหนึ่งค่ะ นี่เนาะ ออกสีม่วง เดี๋ยวดมดูก่อน อืมไม่ค่อยมีกลิ่นค่ะ แต่สวยสวยมากเลย นี่เนาะ ดอกสีเหลืองนี่จะเด่นค่ะ มีทุกที่เลยค่ะ ดอกสีเหลือง